ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมถุนในรอบ สิบสอง ปี ชาวราศีกุมจะดวงพุ่ง เป็นปีแห่งการปั้นความฝันให้จับต้องได้ ฉะนั้นนะฮะก่อนฟังคำพยากรณ์แบบเจาะลึกนะฮะพิมพ์คำมงคลบวกบวก ขอรับความฝันที่เป็นจริงแล้วขอให้มันเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านทันทีแชร์วิดีโอนี้ไว้ให้เพื่อนที่เกิดราศีกุมด้วยนะฮะฉะนั้น วันที่ สิบสาม พฤษภาคมดาวพฤหัสคือครูผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล เคลื่อนเข้าสู่กลุ่มดาวราศีเมถุนซึ่งคือภพที่ห้าของราศีกุม ในทางโหราศาสตร์พระเวทภพที่ห้าเป็นภพแห่งโชคลาภจากอดีตชาติจากบุตรจากความรักจากความคิดสร้างสรรค์จากเวทมนต์ที่แท้จริงคลิปนี้จะมาเผยว่าทำไมราศีกุมจะเริ่มเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นอาณาจักรแห่งความสำเร็จได้จริงนะฮะในปีนี้นะฮะ คือมันเป็นจุดที่ห้าเนี่ยมันคือปุต ตระพะนะฮะซึ่งมันแปลว่าความรักก็ได้นะฮะมันแปลว่าการให้กำเนิดก็ได้แปลไปทั้งลูกหลานลูกน้องไอเดียนั้นจะมีโชคดีเกี่ยวกับความรัก นะมีคนมามอบความรักมีโอกาสได้ของพึงพอใจนะฮะบางคนได้บุตรได้ลูกได้หลาน ได้เด็กได้ไอเดียใหม่ๆใช้ create ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ออกมาให้มากหาสมุดสักเล่มติดตัวนะเวลาคิดอะไรออกให้รีบจดไว้ จดไว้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 แล้วก็เอามาทบทวนทุกวันเพื่อมันขยายเป็นไอเดีย ที่จะดึงความสำเร็จมาให้กับชีวิตได้ความสุขจากความคิดสร้างสรรค์ความสำเร็จจากความคิดสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ได้พรสวรรค์โชคลาภเก่าที่เริ่มจะเบ่งบานเมื่อดาวพฤหัสเข้ามาคุณจะเปิดศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณไม่ว่าคุณจะเป็นนักเขียนศิลปินนักพัฒนาเป็นแม่เป็นครูเป็นโค้ชหรือเป็นอาชีพใดๆปีนี้สิ่งที่คุณรักจะพาคุณไปไกลกว่าที่เคยฝันเพราะนั้นด้านดีสุดขีดเนี่ยนะฮะมันเป็น keyword บอกว่าเป็นพลังของโชคความรักและก็ลูก ลูกบุญธรรมลูกหลานนะฮะ นั้นคนโสดปีนี้ผลดีมากเป็นพิเศษอาจจะพบรักแท้ที่ตรงจริตและตรงเส้นทาง หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ลูกน้องได้ลูกหลานได้บริวารนะฮะอะไรแบบเนี้ยนะฮะหรือว่าได้ความรักเข้ามาอะไรแบบเนี้ยคนมีแฟนจะเข้าสู่การร่วมสร้างฝันนะฮะว่าการวางแผนร่วมกันมากขึ้น ผู้ที่มีลูกจะภูมิใจได้เห็นลูกเติบโตและมีพรสวรรค์ และที่สำคัญใครที่มีไอเดียอยากเริ่มธุรกิจใหม่งานสร้างสรรค์ปีนี้คือปีทองเพราะพฤหัสบดีจะทำให้ทุกเมล็ดความคิดจะแตกหน่อออกมาเป็นผลงานที่จับต้องได้ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังบ้างนะครับการหลงไอเดียความลับหลอกความฟุ้งในจินตนาการแม้พฤหัสจะให้พรในสิ่งที่บอกไป แต่ราศีเมถุนมันเป็นราศีธาตุลมนะฮะถ้าคุณไม่ตั้งมั่นกับเป้าหมายพลังงานมันจะกระจัดกระจายนะนะมันเป็นลมนะนะระวังความคิดฟุ้งเกินไม่ลงมือจริงจัง หลงรักคนที่มาไวไปไวนะฮะติดอยู่ในความฝันโดยไม่กล้าสร้าง อย่าคิดว่าพรจะมาเองเพราะพลังพฤหัสจะให้แสงไม่ใช่สำเร็จฟรี คุณต้องกล้าทำสิ่งที่รักอย่างจริงจังและลงมืออย่างเป็นระบบคือดาวกระดุมพระปุตตะบางคนได้มีการลงทุนก็ได้นะ นะฮะ แล้วก็ดาว ลาภะก็อยู่ในภพปุตตะเขาเรียกลาภะปุตตะ ได้ลาภจากความคิดสร้างสรรค์ได้ลาภจากเด็กจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าลูกหลานบุตรบริวาร ได้ลาภจากการลงทุนอะไรแบบเนี้ยก็ได้ ฉะนั้นเคล็ดลับเพิ่มพลังงานของดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณแบบอาจจะต้องสวดคำนี้โอมพฤหัสปฏิดมะ หนึ่งร้อยแปดจบทุกวันพฤหัสบดีทำบุญกับเด็กคนที่มีความฝันหรือทุนการมอบทุนการศึกษาอย่างนี้ก็ได้เขียนเป้าหมายในกระดาษด้วยมือตัวเองแล้วอ่านทุกวัน ฝึกลงมือทำทันทีหลังได้ไอเดียอย่าผัดวันนะมัน แนะนำก็พกอาจจะพกสมุดเล็กๆติดตัวเวลามีไอเดียอยากจะทำอะไร รีบจดออกมาก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เอาไปขยายไอเดียแล้วก็ลองลงมือทำทันทีทำที่ทำได้ไม่เกี่ยวกับเม็ดเงินก็ได้อาจจะทำเลย ทำเช่นค้นหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้ามันมีไอเดียทำอะไร ปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างอาณาจักรจากจิตวิญญาณปีนี้คุณจะไม่ได้เห็นผลทันทีแต่มันเป็นปีที่คุณเริ่มสร้างบางอย่างแต่จะกลายเป็นผลงานในตำนานในชีวิตของคุณได้สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมันอาจจะคือการสร้างครอบครัวบางคนอาจจะเป็นการสร้าง ลูกทางความคิด บางคนอาจจะสร้างแบรนด์จากความฝัน และทั้งหมดนี้คือเกิดจากการพลังของดาวพฤหัสที่กำลังจะขยายนะฮะจิตของคุณไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงเพราะฉะนั้นสิบสามพฤษภาเนี่ยมันคือวันเริ่มต้นปีเริ่มต้นชีวิต ที่คุณจะต้องใช้แสงภายในเพื่อสร้างโลกภายนอกคือชาวกุมเนี่ยจงอย่าหยุดฝันในช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่จุดปุตตะนะฮะ อย่ารอ ความสมบูรณ์แบบและอย่าหยุดรักในสิ่งที่คุณเชื่อ คือคือ ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่จุดปุตตะตรงเนี้ยไปจนถึงประมาณสองตุลา นะครับ พอวันที่สองตุลาไปปีเนี้ยนะฮะไปจนถึงประมาณยี่สิบสามธันวาปีหกแปด เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาอุดนะฮะมันหมายถึงพอพฤหัสบดีเป็นมหาอุดมันก็แปลว่าอาจจะได้เงินก้อนใหญ่ นะฮะ เพราะมันเป็นดาวการเงินและเป็นดาวลาภะบางคนมีแหล่งที่มาจาก แหล่งรายได้ใหม่ หรือมันสามารถรวบรวมเงินก้อนโตได้แล้วพฤหัสเคลื่อนในจุดอริเนี่ยใครที่มีหนี้เนี่ย ช่วงนี้มันเหมาะกับจัดการหนี้ นะวางแผนใช้หนี้วางแผนจัดการหนี้อะไรอย่างเงี้ยได้ดีด้วย นะฮะแต่ต้องระวัง อาจจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเราหรือคนใกล้ตัวได้ด้วยนะฮะในช่วงพฤหัสเคลื่อนผ่านจุดอริฉะนั้นทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพบริจาคยา นะ หรือใช้เงินไปกับสุขภาพนะเพื่อแก้ดวงชะตาฉะนั้นดาวพระราหูก็ยกทัพดวงชะตามาตั้งแต่ห้าพฤษภาคมไปจนถึงพฤศจิกาปีหกเก้า ฉะนั้นดาวเสาร์ก็จะย้ายออกด้วยนะฮะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเข้าไปเรือนการเงินบางคนเนี่ย พอราหูทับเนี่ยมันเป็นเกษตราธิบดีบางคนมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่นับจากนี้ไปหนึ่งปีครึ่งเนี่ยไปสิบแปดเดือนนะบางคนเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหรือได้ทำอะไรใหม่ๆบางคนย้ายถิ่นฐานเหมาะในการย้ายที่อยู่ย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยน partner เปลี่ยนหุ้นส่วนนะฮะเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนเครือข่ายเปลี่ยนวิธีการทำงาน นะฮะเพราะว่าดาวราหูทับเนี่ยดังบทกลอนเขาบอกอสุรินถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกันทั้งจันทร์ทับลัคนาทายตัดชีวาถึงอาสันคุณอาจจะตายจากสิ่งเดิมๆถ้าคุณไม่ตายจากสิ่งเดิมๆหมายถึงว่าสังคมเครือข่ายงานวิธีการใช้ชีวิตวิธีการใช้เงินวิธีการเดิมๆนะฮะคือการตายจากสิ่งเดิมๆถ้าไม่หรือย้ายที่อยู่อะไรเงี้ย หรือบางคนเปลี่ยนคู่เปลี่ยนหุ้นส่วนนะฮะเปลี่ยนวิธีทำงานถ้ามันยังอยู่แบบเดิมมันจะมีบางอย่างบีบให้คุณเปลี่ยนแปลงหรือมันจะ ต้องระวังการถูกโกงเกิดคดีความหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยว่าเพราะดาวราหูทับเนี่ยบางคนมักเจ็บป่วย ถ้าเป็นไปได้ให้ย้ายที่อยู่หรือเดินทางบ่อยๆเพื่อหลบอิทธิพลของดาวราหูระวังคดีความถูกโกงถูกหักหลังบ้างแต่ด้วยความหมายเกษตราธิบดีคุณจะมีความมั่นคงในรอบสิบแปดปีนับจากนี้ไป จนถึงพฤศจิกาปีหกเก้าบางคนมีแม่ไม้มีพ่อไม้มีต่างชาติต่างภาษาเข้ามามีคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณเข้ามาบางคนเกิดมือที่สาม สำหรับท่านใดนะฮะอยากจะ เรียนวิชาโหราศาสตร์นะฮะ เอาไว้พัฒนาชีวิตตัวเองนะฮะวิชานิศาสตร์เนี่ยมันสามารถนำมาพัฒนาชีวิตของคุณได้นะฮะขอเพียงคุณเรียนรู้มันหรืออยากจะนำไปสร้างอาชีพนะฮะ ผมมีคอร์สออนไลน์คอร์สหนึ่งนะฮะ ชื่อว่าโหราศาสตร์ประยุกต์นะฮะคือเป็นคอร์สเดียวที่ไม่ใช่แค่ให้ความรู้นะฮะแต่คุณจะได้ความรู้เพื่อนำไปสร้างพรหมลิขิตใหม่ให้กับคุณนะฮะลองหลับตาจินตนาการนะฮะคุณนั่งดูดวงทำนายดวงให้ใครบางคนนะฮะเขานั่งฟังคุณด้วยน้ำตานะฮะเพราะคำพูดของคุณเปิดทางสว่างให้เขาเห็นทางชีวิตคุณไม่ได้ทำแค่ทำนายนะแต่คุณกำลังช่วยคนพ้นทุกข์ ได้ด้วยศาสตร์ที่แม่นยำคุณคือแสงสว่างของใครอีกหลายคนนะฮะและที่สำคัญคุณได้ รายได้และได้ความเคารพ กลับมาอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้นี่ไม่ใช่แค่คอร์สดูดวงนะฮะแต่มันคือตั๋วเดินทางใหม่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนอื่นศรัทธามีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นพนักงานนะฮะทำงานนะฮะเป็นเงินเดือนธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะ ไม่มีเพจไม่มีชื่อเสียงแต่หลังจากเรียนคอร์สเนี่ยเขาเริ่มดูดวงให้เพื่อนให้ญาติใช้เวลาประมาณปีหนึ่งมันปากต่อปากนะฮะจนวันนี้เขานั่งอยู่บ้านเฉยๆเขาลาออกจากงานประจำรายได้เขาเนี่ยเฉียดแสนต่อเดือนนะครับเขาทำเขาทำได้นะฮะแล้วคุณก็จะทำได้สำหรับท่านใดอยากจะมีช่องทางอาชีพเสริมนะฮะหรือว่าอยากจะแบบเอาจริงนะฮะนี่คือคอร์สโหราศาสตร์ไทยประยุกต์ฉบับไม่มีพื้นฐานเลยก็เรียนได้เรียนแค่สามสิบหกชั่วโมงดูดวงตัวเองได้รู้ว่าชีวิตควรไปทางไหนดูดวงคนอื่นได้ให้คำแนะนำที่เปลี่ยนชีวิตคนสร้างอาชีพรายได้หลักแสนหลักล้าน ไม่ต้องมีชื่อเสียงก็มีคนจ้างนะฮะไม่ต้องไลฟ์ไม่ต้องโชว์ตัวก็ได้นะครับฉะนั้นคอร์สนี้นะฮะจากปกติเนี่ยสามหมื่นบาทนะฮะผมอยากให้เรียนนะนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องเอาคนที่ตั้งใจหรือคนที่ต้องการเรียนจริงๆนะฮะผมก็เลยลดให้เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเพียงยี่สิบท่านเท่านั้นนะฮะดูวิดีโอเนี้ยคุณได้โปรถูกที่สุดนะแล้วก็แคปมาบอกแอดมินด้วยฉะนั้นอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไป นะฮะเอาโหราศาสตร์ไปวางแผนชีวิต นะผมเคยดูดวงคนบางท่านนะอายุเจ็ดสิบปี เคยมีเป็นพันล้านเบื้องต้นของชีวิตนะฮะโทรมาดูดวงกับผมซึ่งผมไม่รู้เลยนะว่าเขาเคยมีพันล้านแต่ผมดูจากพื้นดวงเขาเนี่ยผมก็ทายแย่หมดเลยถ้าคนรู้จักเขาคงไม่กล้าทายแย่แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าผมทายตามดาวผมไม่รู้จักเขาเขาไม่ได้บอกชื่อบอกแค่วันเดือนปีเกิด ชีวิตเขาเริ่มวิบัติมาเขามีเป็นพันพันล้านอ่ะนะเริ่มวิบัติมาตอนตั้งแต่สามเก้าสี่สิบจนปลายชีวิตนะฮะหมดเนื้อหมดตัวเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ย โหราศาสตร์ไทยเนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการอ่านกราฟได้นะฮะฉะนั้นท่านใดอยากจะเรียนนะฮะไปเป็นแนวทางชีวิตให้กับตัวเองหรือไปเป็นแนวทางชีวิตให้กับคนอื่นหรือไปสร้างอาชีพเสริมแนะนำคอร์สนี้เลยเพราะคอร์สนี้มันปูพื้นฐานแน่น จนมีการทำนายดวงตัวอย่างนะฮะแล้วคุณจะได้ศิลปะในการพยากรณ์นะฮะอย่างแม่นยำผมก็จะบอกว่าเออถ้าดาวนี้เจอดาวนี้มันควรทายยังไงนะฮะมันควรพูดยังไงนะฮะบอกหมดเลยนะฮะในวิดีโอ ที่ทำไว้แล้วนะครับคุณเลือกเวลาเรียนได้ตลอดเลยนะฮะเข้าครั้งเดียวก็คือเรียนได้ตลอดชีวิตถ้า Facebook ไม่ปิดก็ดูได้ตลอดทั้งชีวิตอ่ะนะฮะนะวันนี้นะครับก็ทักข้อความแอดมินไปนะฮะทักข้อความหน้าช่องหรือลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์